หนังสือเสียงเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องเล่มที่เก้าตอน ปลดออกแล้วปลอบใจ หยางหลิงถือราชโองการรุดไปยังที่ทำการขุนนางสวินฝู สั่งให้เชิญขุนนางทั้งบุญและบูภายในคุกทั้งหลายสิบคนออกมา แจ้งให้ทราบว่าฝ่าบาททรงทราบว่ากูต้ายงลงโทษรุนแรงเกินกว่าเหตุ จับกุมขุนนางที่ไม่มีความผิด จึงทั้งกังวลทั้งกลิ้ว รับสั่งให้หยางหลิงปล่อยตัวขุนนางคืนตำแหน่งให้ทั้งปลดกูต้ายงออกจากตำแหน่งรอการไต่สวนเหล่าขุนนางโห่ร้องด้วยความยินดีบางคนถึงกับร่ำไห้ด้วยความปิติหยางหลิง ยังเข้าไปปลอบโยนขุนนางที่ถูกทรมานรับบาดเจ็บทั้งบอกว่าหลิวกวง เป็นสาวกนิกายนีเลอร์เนื่องจากคนตายแล้ว จึงไม่สืบสาวเอาความแต่ให้ยึดทรัพย์เข้าคลังหยางหลิงเปิดเผยข่าวนี้เพื่อบอกต่อเหล่าขุนนางว่าฮ่องเต้สั่งจับกุมสาวกนิกายนีเลอร์มิใช่จู่โจมสเปสปะในขุนนางท้องถิ่นมีคนของนิกายนีเลอร์แฝงตัวอยู่จริงเพียงแต่กูต้ายงไม่ล่วงรู้พระประสงค์ของฮ่องเต้ จึงดำเนินการผิดพลาดกูต้ายงรั้งตำแหน่งผู้บัญชาการค่ายเน่ยชางค่ายตะวันออกมีความสัมพันธ์กับเสนาบดีวังในหลิวจินอย่างแนบแน่น ทอดตามองขุนนางทุกระดับชั้นเมืองต้าถง นอกจากไต้อ๋องที่มีคุณสมบัติและกล้ากราบทูลกล่าวหามันต่อฮ่องเต้แล้วคงมีแต่หยางหลิงเท่านั้น มีคนโง่งมบางคนประพฤติตนว่าผู้อื่นจูงลามันถอนหลักไม้ส่วนกูต้ายงถอนหลักไม้แล้วค่อยจูงลาให้กับผู้อื่น แต่ว่ามันกลับขยันขันแข็งพอตื่นเช้าขึ้นมาก็นั่งบัลลังก์ไต่สวนถึงแม้ไม่กล้าใช้ทัณฑ์ทรมานของค่ายเน่ยชาง แต่ต่อให้เป็นการทรมานธรรมดาก็สุดที่เหล่าขุนนางจะทนทานได้เหล่าขุนนางที่ถูกทรมานทั้งที่ไม่มีความผิดต่างก็คับแค้นมันจับใจ แต่มีคำกล่าวว่าเข้าประตูค่ายตงฉางไม่ตายก็ถูกถลกหนัง ทั้งหมดได้แต่ขบกรามกล้ำกลืนน้อยคนที่กล้าชี้หน้าด่าทอมันกูต้ายงนั่งไขว่ห้างบนเก้าอี้ มือถือถ้วยชาสั่งคนจับแขวนร่างขุนนางสองแถวเป็นแคร่ไม้ ใช้เท้าถ่วงก้อนหินไว้ ขุนนางเหล่านี้เพิ่งรับประทานข้าวที่เย็นชืด ตอนนี้สองเท้าถูกมัดพันธนาการข้อเท้าผูกด้วยหินใหญ่ เส้นเชือกรัดจนมือเท้าปรากฏโลหิตไหลซึมเจ้าหน้าที่ฟานจือหลายนายยังตวาดข่มขู่ว่าไหนพวกเจ้าหากมีใช่สาวกนิกายนีเลอร์ก็เป็นขุนนางที่ทุจริตที่ถูกมันซื้อตัวไว้หากไม่คิดรับความเจ็บปวดก็สารภาพมาว่ารับเงินนิกายนีเลอร์เท่าใด ทำงานอันใดให้กับพวกมัน ไม่ทันขาดคำปรากฏเจ้าหน้าที่ฟานจือสวมชุดเขียวใส่หมวกแดง เท้าสวมรองเท้าเสวียจือสีขาว พกพาดาบผอเตาสองแถวเดินเข้ามาหยุดยืนอยู่ที่สองฝากข้างสร้างความงุนงงแก่กูต้ายง ไม่ทราบผู้ใดกล้าบุกเข้าห้องไต่สวนโดยไม่รายงาน มันหาทราบไม่ว่าเจ้าหน้าที่ฟานจือค่ายตงชางนับตั้งแต่ถูกค่ายเนยชางยิงถล่มใส่ก็เกิดความหวาดกลัวค่ายเนยชางจับใจ ยามนี้หยางหลิงนำกำลังค่ายเนยชาง มาอ่านราชโองการเจ้าหน้าที่ฟานจือค่ายตงชาง ที่เฝ้าประตูถึงกับเงียบกริบ มิเพียงไม่กล้าขัดขวางกระทั่ง กำลังขวัญรุดมารายงานยังไม่มี ต่อจากนั้นหยางหลิงเข้ามาอย่างผ่าเผย ที่ด้านหลังตามติดไปด้วยหลิวเปียวกับอู่ฮั่นเชากูต้ายงพอเห็นมันค่อยเข้าใจในบัดดลผุดลุกขึ้นแล้วกล่าวว่า มิน่าเล่าเดรัจฉานเหล่านี้กระทั่งลมยังไม่กล้าผายออกมาที่แท้ไต่เท้าหยางมาถึงที่นี่แล้วเชิญนั่งฝ่าบาทไม่ใช่เป็นห่วงเรื่องไส้ศึกของนิกายนีเลอร์หรอกหรือไต่เท้าหยางโปรดวางใจ ต่อให้เราต้องขุดดินลงไปสามเชียก็จะกระชากตัวพวกมันออกมา หยางหลิงหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวว่า กูต้ายงรับราชโองการ กูต้ายงงงงันวูบรีบเลิกชายเสื้อคุกเข่าลงหันหน้าหาทิศใต้รับราชโองการ หยางหลิงคลี่ราชโองการอ่านด้วยเสียงอันดังหลังจากอ่านจบจึงออกคำสั่งว่าพวกเราถอดชุดงูเหลือมแก้สายรัดหยกของกูต้ายงออกปล่อยตัวใต้เท้าทุกท่านลงมา เจ้าหน้าที่ฟานจื่อค่ายเน่ยชางสองแถวโถมออกมาปล่อยตัวขุนนางที่ถูกจับแขวนร่างลงมาหยางหลิงประสานมือกล่าวว่าใต้เท้าทุกท่านเราแจ้งให้คนในครอบครัวของพวกท่านมารับตัวแล้วขอใต้เท้าทุกท่านกลับไปพักรักษาตัวหลังจากหายดีค่อยคืนส่งตำแหน่งเดิม กูต้ายงแอบอ้างราชโองการใช้ทันทรมานพร่ำเพรื่อฝ่าบาทมีรับสั่งให้ไต่สวนแล้ว ย่อมต้องมีคำว่ากล่าวต่อทั้งหมด กล่าวพลางก็โบกมือวูบสมาชิกในครอบครัวตลอดจนบ่าวไพร่ของขุนนางทั้งหลาย ได้รับการปล่อยตัวเข้ามา พริบตานั้นก็บังเกิดเสียงร่ำไห้ดังระงมขุนนางเหล่านั้นรับบาดเจ็บที่ข้อเท้าไม่อาจทรงกายมั่น ยังบอกให้บ่าวไพร่ประคองเข้ามา ขอบพระทัยฝ่าบาทและขอบคุณหยางหลิงจากนั้นค่อยอำลาจากไปกูต้ายงหน้าซีดเผือดคุกเข่ากับพื้นไม่เคลื่อนไหวจวบจนผู้ต้องหาทั้งหมดถูกรับตัวไปหมดสิ้นค่อยคล้ายสถานตื่นจากความฝันเข้ามาจุดดึงแขนเสื้อหยางหลิงไว้ร่ำให้พลางแล้วกล่าวว่าไต่เท้าหยาง บ่าวต้องการเข้าเฝ้าฝ่าบาทบ่าวทำงานให้กับฝ่าบาทด้วยใจภักดีทั้งสิ้นหยางหลิงพลันปั้นรอยยิ้มทั่วใบหน้า เดินเข้ามาประคองกูต้ายงขึ้นแล้วกล่าวว่า กูกงกง ถึงแม้ว่าท่านกระทำโดยวู่วามสร้างความระส่ำระสายแก่กองทัพ เมื่อคืนเกิดเหตุค่ายคำรามคำรนมีบาดเจ็บล้มตายนับไม่ถ้วนปรากฏเขาลางความเปลี่ยนแปลงทางทหาร แต่ฝ่าบาทเมตตากรุณายังคงโปรดปรานกูกงกงไม่คลายขอให้วางใจเถอะ กูต้าหยงฟังว่าตนเองก่อเหตุเพศภัยถึงเพียงนี้ใบหน้าถึงกับยิ่งมายิ่งขาวซีด พอฟังถึงตอนท้ายคล้ายเกิดการเปลี่ยนพลิกค่อยมีสีเลือดขึ้นมา ยกมือเช็ดคราบน้ำตากล่าวว่า คำพูดของใต้เท้าหยางหมายความว่ากระไรฝ่าบาทไม่ได้กลิ้วเบาหรือ หยางเหลียงจุดลากกูต้าหยงมาด้านข้างกระซิบบอกอยู่ครู่หนึ่งกูต้าหยงค่อยหัวรอดทั้งน้ำตาแล้วกล่าวว่า ขอบคุณใต้เท้าช่วยพูดจาให้กับเราโอ้เราเพียงคิดทำงานให้กับฝ่าบาท กลับประเมินขุมกำลังของท้องถิ่นต่ำทรามไปหยางหลิงโบกมือแล้วกล่าวว่าหาไม่ได้นี่เป็นฝ่าบาทเมตตาขอบอกตามตรงเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อขวัญและกำลังใจของกองทัพเมืองต้าถง เมื่อคืนเกิดเหตุการณ์ค่ายคำรามคำรนสูญเสียกำลังพลหลายพันนาย หยางจงจื้อจึงร้องขอให้ฝ่าบาทลงโทษเราเองก็เสนอให้ปลดท่านออกจากตำแหน่งกูต้าหยงความจริงเข้าใจว่าหยางหลิงช่วยพูดจาให้กับมันคิดไม่ถึงมันกลับถมหินลงบ่อ ตอนนี้มีชีวิตและอนาคตของตนเองอยู่ในมือมัน จึงไม่กล้าอาละวาดออกมาเพียงนึกผูกพยาบาทในใจหยางหลิงกล่าวเบาๆว่า กูกงกงฝ่าบาทเจริญเติบโตแล้วครั้งนี้ถูกทัพใหญ่ตาต้าล้อมอยู่บนเขาไปเติง พระองค์หาหวาดหวั่นไม่แสดงว่าฝ่าบาทไม่ใช่เด็กหนุ่มที่ไม่รู้ความอีกพวกเรามีการคบหาเป็นการส่วนตัว แต่ตอนนี้ท่านก่อเหตุเพศภัย หากเรายังปกป้องท่านเราเป็นผู้บัญชาการค่ายเน่ยชางท่านเป็นผู้บัญชาการค่ายตงชางต่างกุมอำนาจใหญ่อยู่ในมือหากฝ่าบาทเห็นพวกเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันไหนเลยไม่นึกกลิ่งเกรงได้ กงกงดูแลฝ่าบาทจนเติบใหญ่ฝ่าบาทพอเห็นเราถมหินลงบ่อร้องขอให้ลงโทษสถานหนักกลับเกิดเวทนาจิตขึ้น กูต้ายงค่อยเข้าใจในบัดดลชูนิ้วหัวแม่มือ กล่าวขึ้นว่าที่แท้ใต้เท้าถอยอำพรางรุก นับเป็นแผนอันแยบคายต้ายงสำนึกขอบคุณยิ่งหยางหลิงแม้มีนิสัยเที่ยงตรง แต่หาโง่งมไม่คราครั้งนี้ไม่คำนึงถึงอนาคตตัวเองเรียกร้องให้ฮ่องเต้ลงโทษกูต้ายง หยางหลิงจึงคาดเดาออกว่าในกองทัพเกิดความตึงเครียดหากไม่จ่ายยาแรงยากที่จะสะกดความไม่พอใจของฝ่ายทหารลงได้แต่ด้วยพระอุปนิสัยของเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ที่ทรงปกป้องคนของพระองค์ ยากจะลงโทษคนใกล้ชิดได้ตอนนี้ตนเองยืนอยู่ฝ่ายหยางชิงกูต้ายงจะช้าเร็วต้องทราบว่าตนเองกราบทูลอันใดต่อฮ่องเต้หากปล่อยให้มันผูกใจเจ็บแค้นมิสู้อธิบายบอกกล่าวตอนนี้จะได้ไม่เพาะสร้างศัตรูโดยไม่จำเป็นยามนี้เห็นกูต้ายงกล่าวเช่นนี้จางหลิงค่อยโล่งอกบอกกล่าวว่ากงกงเอ่ยนับแต่เราเข้าสู่นครหลวงก็ได้รับการดูแลจากท่าน และหลิวกงกงเราไม่ช่วยเหลือท่านจะช่วยเหลือผู้ใดเพียงแต่ท่านหุนหันพลันแล่น ถูกผู้คนจับจุดอ่อนไว้ คงไม่อาจอยู่ในตำแหน่งที่ผู้บัญชาการค่ายตงชางต่อไป หลังจากกลับคืนถึงนครหลวงเราจะกราบทูลขอให้ฝ่าบาทยกเลิกคำสั่งห้ามค้าขายทางทะเลเรายังเสนอให้ท่านไปดูแลกิจการค้าแดนเจียงหนัน เมื่อถึงเวลาเงินทองไหลมาเทมา กล่าวได้ว่ากงกงพลาดท่าตอนตะวันพ้นขอบฟ้าแต่ได้กลับคืนมาเมื่อยามใกล้พลบค่ำ กูต้าโยงพงกศีรษะติดต่อกันหยางหลิงตบไหล่มันกล่าวด้วยความหมายอันลึกล้ำว่ากงกงเมื่ออยู่ในแวดวงราชการไม่อาจถือดีว่าเป็นที่โปรดปรานก็จะกระทำตามใจปรารถนาขอเพียงท่านระมัดระวังตัวดูแลการค้าทางทะเลให้ดีไม่เพียงได้รับราบยศสรรเสริญ ยังจะได้รับการกล่าวขานดุจเดียวกับขันทีซัมป้อ กูต้ายงฝันถึงชื่อเสียง อำนาจและทรัพย์สินในอนาคตจนตาเป็นประกาย ลบความผิดหวังที่หลุดจากตำแหน่งผู้บัญชาการค่ายตงฉางไปหวนนึกถึงขอเพียงตนเองกระทำการที่แดนเจียงหนันให้ระบือลือลั่นก็จะได้รับการแซ่สองสดุดีดุจเดียวกับเจิ้งเหอ มันยังรับฟังคำเตือนของหยางหลิงมันเคยทำงานกับขันทีหลีกวาง เห็นหลีกวางเป็นที่โปรดปรานของหงจื้อฮ่องเต้ จนถืออำนาจบาดใหญ่สุดท้ายถูกโค่นล้มลง ความจริงเข้าใจว่าฮ่องเต้หนุ่มยังเยาว์วัยสามารถหลอกลวงตบตานับตั้งแต่ขึ้นเป็นผู้บัญชาการค่ายตงฉางก็คลายความระมัดระวังจวบกระทั่งเกิดเหตุการณ์ในวันนี้ค่อยรู้สึกตัวขึ้นมาดังนั้นกู่ต้ายงติดตามหยางหลิงไปยังจุดรับส่งข่าวสารรับฟังพระราชกระแส ตำหนิของเจิ้งเต๋อฮ่องเต้เนื่องจากทราบว่าตนเองพอกลับถึงนครหลวงจะได้ดูแลภารกิจสำคัญจึงรับการตำหนิจากเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ไม่โต้แย้งแม้สักคำเดียวเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ตำหนิถึงตอนท้ายมีความรู้สึกว่ากูต้ายง ทำงานให้กับพระองค์ถึงแม้สร้างความเสียหายแต่ก็ถูกปลดจากตำแหน่งแล้วยามนี้ก้มศีรษะนิ่งเงียบงัน เป็นที่น่าเวทนา จึงโบกพระหัตถ์ให้มันล่าถอย หยางหลิงยังหารือเรื่องการปลอบขวัญทหารกับเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ จากนั้นเจิ้งเต๋อฮ่องเต้มีพระราชกระแสให้ขุนนางสวินฝูหูจั่น เป็นผู้แทนพระองค์ไปเยี่ยมเหล่าขุนนางที่ถูกจับกุมใน โดยไม่มีความผิด ทั้งยังให้หยางหลิงถือราชโองการอีกฉบับหนึ่งไปปลอบขวัญทหารชายแดนแจ้งให้ทราบว่าหลังจากกลับถึงนครหลวง ฮ่องเต้จะอวยยศเพิ่มบรรดาศักดิ์แก่แม่ทัพในกองที่กระทำความดีความชอบ ทั้งยังให้ทหารชายแดนทยอยเข้านครหลวงสับเปลี่ยนหน้าที่กับทหารรักษานครหลวงสร้างความยินดีแก่เหล่าไพร่พลแซ่สองสดุดีฮ่องเต้มีพระชนมายุหมื่นปีหมื่นหมื่นปี ถึงแม้กองทัพจะกลับคืนสู่ความสงบแต่พื้นที่ชายแดนไม่อาจชะล่าใจได้หยางหลิงจึงหารือกับหยางชิงตกลงใจให้สิงฝอเอ๋อกับซีไทย จัดวางกำลังเฝ้ารักษาด่านสำคัญสองแห่งบวกกับหยางชิงและหวังโซ่เหยินเฝ้ารักษาคนละมุมสอดประสานกับแม่ทัพจงปิงเมืองต้าถงหยางชิง หลังจากใช้เวลาสองวัน ทุกประการค่อยคืนสู่ความสงบหยางหลิงได้รับข่าวจากช่องทางต่างๆว่าในนครหลวงเกิดข่าวลือใจคนระส่ำระสายมันกลัวว่าอ๋องผู้ครองแคว้นตามหัวเมืองเกิดความคิดเป็นอื่นอย่างน้อยฮ่องเต้ว่างเว้นจากการบริหารราชการแผ่นดินนานเกินไป หาเป็นผลดีต่อชาติบ้านเมือง บวกกับอาการป่วยของถังไส้เอ๋อค่อยกระเตื้องขึ้น สมควรเดินทางกลับนครหลวงแล้วฮ่องเต้ออกจากนครหลวงเป็นการชุดส่วนพระองค์ตอนนี้ข่าวกองทัพเมืองต้าถงรบชนะป๋อเอียนถูกหยางหลิงจงใจเผยแพร่ออกไป ฮ่องเต้ย่อมไม่อาจเสด็จกลับนครหลวงอย่างเงียบเชียบดังนั้นจัดขบวนรถประดับผืนธง ยก ออกจากเมืองต้าถงเสด็จกลับนครหลวงเต็มภาคภูมิ สตรีแดงชุยอิงกลางวันพักผ่อนกลางคืนเดินทางหลีกเลี่ยงทางหลวงซึ่งทางการวางกำลังไว้เปลี่ยนเป็นใช้ทางน้อยแทนสองวันให้หลังมาถึงหมู่บ้านสิงจวง นางตัดสินใจพลีชีพรักษาศักดิ์ศรีความคับแค้นอับอายค่อยเบาบางลง เมื่อร่างกายถูกย่ำยีคนที่ชุยอิงไม่อาจแบกหน้าไปพบที่สุดคือหยางหูแต่หากว่านางยุติชีวิตตัวเองอย่างเงียบเชียบหยางหูต้องจดความแค้นรายนี้กับหยางหลิงอย่างแน่นอนหยางหลิงมีอำนาจล้นฟ้าไม่ว่าหยางหูฆ่ามันได้หรือไม่เขตป้าโจหรือแม้แต่ค่ายตระกูลชุยคงต้องถูก ทางการกวาดล้างจนราบคาบ ชุยอิงก่อนตายไหนเลยเพิ่มบาปให้กับตัวเองจึงได้แต่บากหน้ามาหาหยางหูระหว่างทางนางยังนึกถึงคำสั่งเสียก่อนตายของฮั่วอู่สูแต่นึกไม่ออกว่า หัวหน้านิกายนีเลอร์หลี่ฟุตาซ่อนตัวอยู่ที่ใด เรื่องนี้คงกลายเป็นปริศนาคาใจ แต่ว่านางล่วงรู้พลังฝีมือของอู่สูอาที่ห้าเป็นอย่างดีทราบว่าหากไม่มีโอกาส ลอบทำร้าย ตัวเองไม่ใช่คู่มือของหลี่ฟูตา นางต้องส่งข่าวการตายของอู่สูกลับไปอาจบางทีอาศัยความช่ำชองของบิดาสามารถหาตัวหลี่ฟูตาพบ แก้แค้นให้กับอู่สู โรงเตี๊ยมจู่หลงหมู่บ้านสิงจวงยังเปิดร้านรถและมาประกอบด้วยผู้คนหลากหลายง่ายแก่การซ่อนตัวชุยอิงพอเดินทางมาถึงก็ลอบสำรวจดูเที่ยวหนึ่งพบว่าทหารทางการตลอดจนเจ้าหน้าที่กรมเมืองไม่ได้จับตาดูโรงเตี๊ยมแห่งนี้เป็นพิเศษจึงเข้าไปขอให้ผู้รับใช้พลิกดูสมุดรายชื่อแขกที่เข้าพักโรงเตี๊ยม แต่ไม่พบเห็นชื่อปลอมของหยางหูและพวก แต่อย่างไรชุยอิงใจสั่นสะท้านหรือว่าหยางหูกับพวก ก็เกิดเรื่องแล้วที่ผ่านมาสตรีแดงเกิดความฮึกหาญสถานฟ้า แต่การไปยังเมืองต้าถงครั้งนี้ที่เสียชีวิตก็เสียชีวิต ที่เสียตัวก็เสียตัว นางคล้ายกับผลหอเถา ซึ่งหมายถึงจีนแต้จิ๋วอ่านว่าฮุดท้อหรือผลวอนัท ที่ถูกกระเทาะเปลือกออกไม่อาจรับความกระทบกระเทือนใจอีกชุยอิงออกจากโรงเตียมสำรวจดูเที่ยวหนึ่งเห็นบนผนังกำแพงวาดรูปที่ไม่มีความหมายอยู่หลายภาพ ทั้งรูปวงกลมสี่เหลี่ยมและคันธนูคล้ายเด็กซุกซนขีดเขียนวุ่นวายเพียงแต่อยู่ในตำแหน่งสูงกว่าเด็กน้อยชุยอิงมองดูเที่ยวหนึ่งค่อยหมุนตัวกลับมายังท้องถนนตอนนี้นางปลอมตัวเป็นหญิงชนบทหน้าตาไม่สะดุดตาดังนั้นกลืนหายไปในฝูงชนโดยเร็ว วิกาลคล้อยดึกแล้ว ด้านตะวันตกของหมู่บ้านสิงจวงมีทางน้ำกว้างร้อยกว่ามี่สายหนึ่งเมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูฝนทางน้ำจะแยกออกเป็นหลายสายขณะนี้น้ำป่าไหลหลากทางน้ำทั้งเส้นจะกลายเป็นสีเหลืองขุ่นไหลท่วมที่สูงสองฟากข้างดังนั้นละแวกนี้ไม่มีผู้ใดสร้างบ้านอยู่อาศัย ตอนนี้แม่น้ำปกคลุมด้วยหิมะผิวน้ำแข็งทั้งเปราะทั้งเบาบาง หากพลาดเท้าเหยียบลงไปรองเท้าจะเปียกปอนแล้วค่ำคืนนี้เดือนเสี้ยวแขวนที่ขอบฟ้า สาดแสงสีเงินจางๆใส่ผืนพระสุธาภายใต้แสงจันทร์สาดส่อง ปรากฏเงาร่างสายหนึ่งพุ่งผ่านทางน้ำดุจแมวป่าอันปรับเปรียว หลังจากหมอบซุ่มอยู่ริมฝั่งรออยู่เล็กน้อยไม่พบเห็นผู้คนสะกดรอยตามค่อยลอยตัวขึ้นหลังจากกระโดดขึ้นลงหลายคราก็หมอบร่างอยู่กลางหิมะ เหลียวหน้ากลับไป ด้วยความตื่นตัวของนางยากที่ผู้คนจะสะกดรอยตามได้ที่ไหล่เขามีเตาเผาที่ชำรุดสามแห่งถูกทิ้งร้างเป็นเวลานานปรากฏคนผู้หนึ่งถือไม้พลองเดินกระโผกกระเพกมาก้มลงตวงหิมะใส่กระปุกดินเผาที่แตกเสียหายครึ่งหนึ่งต้าจุยให้เราทำแทนเถอะท่านเคลื่อนไหวไม่สะดวกยังคงพักผ่อนสักครู่หยางหูเดินออกมากล่าวกับมันยื่นมือหมายหยิบกระปุกเคลือบไปหูต้าจุยกลับยกกระปุกเคลือบออกสร้างความไม่พอใจแก่หยางหูจนกล่าวว่าต้าจุยท่านเป็นไรแล้วต้าจุยเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว ต้าตังเจียเป็นคำเรียกหัวหน้าใหญ่พวกเรา ตกลงว่าอย่างไรพวกเราจะโจมตีด่านรักษาการดึงดูดความสนใจของทางการทหารให้เศร้าจือพี่สะใภ้เข้าเมืองไปใช่หรือไม่ใบหน้าของหยางหูปรากฏรอยยิ้มประหลาดพิกลขึ้นกล่าวว่าใช่แล้วเป็นไรหรือหูต้าจุยร้องออกมาว่า ท่านถามเราว่าเป็นไรแล้วต้าตังเจียฟังว่าฮ่องเต้ต้าหมิงทำสัตยาบันกับฐานที่มั่นตัวเอียน ที่นอกเมืองต้าถงเกิดการต่อสู้กับทัพตาต้าตอนนี้กำลังทหารกระจายอยู่ทั่วทั้งเมืองเศร้าจือคิดหาโอกาสฆ่าผู้แซ่หยางไหนเลยง่ายดายดังใจนึก พวกเราตกลงว่า จะอยู่ที่นี้รอเศร้าจือกลับมาแต่แล้วท่านก็นำพวกเราไปปล้นหูเหล่าไฉ ผู้มีทรัพย์แซ่หู ที่เขื่อนหูเจียป้าที่บ้านมันเลี้ยงสุนัขพันหมาป่าสิบกว่าตัวก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ดูลู่ทางสุดท้ายหลางเหล่าเอ้อถูกสุนัขงับไว้ ถูกชาวบ้านใช้เหล็กง่ามทิ่มแทงเสียชีวิตใช่เป็นความโชคร้ายหรือไม่ มันถอดหมวกหนังสุนัขออกจากศีรษะขว้างใส่พื้น ส่งเสียงร้องไห้ด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจร่ำร้องว่าทอจากนั้นยังโจมตีฐานที่มั่น หวงหยางเว่ยนี่มิใช่หาที่ตายหรือ พวกเราหล่อหลอมจากเหล็กหรือสุดท้ายพี่น้องตายแทบหมดสิ้นคงเหลือเหยี่ยวนกกระจอกดำนอนอยู่ในพื้นที่เตาเผาโดยไม่มียารักษาคาดว่าคงต้องตายแล้วท่านยังคิดแก้แค้นอีกพี่ใหญ่ท่านที่แท้คิดทำอะไร หยางหูหน้าเคร่งเครียดเย็นชาลง กล่าวเสียงเกลี้ยวกล่อมว่าหูต้าจุยกฎข้อแรกของค่ายภูเขาเราคืออะไรเจ้าลืมเลือนแล้วหรือ หูต้าจุยเชิดหน้าขึ้นกล่าวว่า เราไม่ลืมเลือน นั่นคือเทิดทูนต้าตังเจีย น้อมรับธงประกาศสิทธิ์หากขัดคำสั่งต้าตังเจียทุกคนล้วนฆ่าได้แต่ว่าพวกเราเป็นเสือร้ายก็ดีเป็นสุนัขป่าก็ดีท่านนำพวกเราไปเช่นนี้รังแต่ไปหาที่ตายเช่นนี้มีส่วนช่วยต่อต้าเศร้าอันใดต้าตังเจียหงฟูจื้อเสียชีวิตที่ฐานที่มั่น หวงหยางเว่ยอย่างไรมันความจริงสามารถหลบรอดจากลูกธนูดอกนั้นแต่ท่านถลันไปที่ด้านหลังมัน ทำให้มันไม่มีทางถอย จึงถูกลูกธนูยิงใส่ตอนนั้นเราไม่ทันครุ่นคิดพอกลับมายิ่งครุ่นคิดก็ยิ่งไม่ถูกต้อง หยางหูหัวร่อออกมากล่าวขึ้นว่า <laughs> ตาจุย ต่างเป็นพี่น้องร่วมเป็นร่วมตาย หรือเรายังคิดร้ายต่อมัน เราคิดหวังอันใดหรือ หูต้าจุยขู่คำรามว่า เราจึงขบคิดไม่เข้าใจว่าตาตังเจียท่านคิดหวังอันใดท่านไม่มีเหตุผลที่จะนำทั้งหมดไปหาความตายคืนพรุ่งนี้เราไม่ไปแล้วเราจะจับตัวหมอมารักษาบาดเจ็บให้กับเหยี่ยวนกกระจอกดำแบกมันกลับค่ายภูเขาไปมารดาตาบอดของมันมีบุตรโทนคนเดียวเราต้องหาทางนำมันกลับไป กล่าวจบก็ผุดลุกขึ้นเดินไปยังถ้ำที่ตั้งเตาเผาหยางหูหยีตาลงพลันตวาดเบาๆลอยตัวขึ้นต่อยหมัดใส่กระดูกซี่โครงของมันอย่างหนักหน่วง หูต้าจุยฝึกวิชากำลังภายนอกแต่ไม่เทียบเท่าหยางหู บวกกับไม่ทันระวังตัวจึงถูกทำร้ายมันครางหนักๆคำหนึ่ง ตามด้วยเสียงกระดูกหักร่างพุ่งชนใส่ถ้ำดินกระดูกซี่โครงที่หักแทงใส่ปอดหัวใจปรากฏฟองโลหิตทะลักจากปากมามันถลึงมองหยางหูอย่างเหลือเชื่อแผดเสียงร้องว่าเพราะเหตุใด ท่านท่านบักฮานี่แม่ ภายใต้แสงจันทร์สาดส่อง สายตาของมันคล้ายธนูที่เยียบเย็น ดอกหนึ่ง หยางหูไม่กล้าสบตากับหูต้าจุยแต่สายตาคู่นั้นผ่านจับจ้องมองหยางหูไม่กระพริบหยางหูพลันคำรามอย่างโกรธแค้นโถมเข้าไปต่อยหมัดใส่หน้าอกมันอีกครา หมัดนี้ต่อยจนกระดูกหักหน้าอกยุบเข้าไปโลหิตทะลักจากปากมาหยางหูคล้ายเสียสติไปมือหนึ่งคว้าไหล่ของมันอีกมือหนึ่งกำเป็นหมัดต่อยใส่ทรวงอกมันหมัดแล้วหมัดเล่าพลางคำรามอย่างโกรธแค้นว่าอย่าได้มองดูเราเราไม่ต้องการเปื้อนโลหิตของพวกเจ้าเจ้าจะไหนบีบบังคับเราเจ้าตัวบัดซบ เสียงหมัดกระทบเนื้อดังไม่ขาดหูร่างของหูต้าจุยแนบติดไปกับผนังถ้ำหน้าอกยุบเข้าไปทั้งแถบโลหิตฉีดพุ่งจากปากกระเซ็นใส่มือและใบหน้าของหยางหูหยางหูคล้ายพยัคฆ์คลุ้มคลั่งทางหนึ่งต่อยหมัดใส่ทางหนึ่งก็หลั่งน้ำตาร่ำร้องว่าพวกเจ้าล้วนเป็นพี่น้องเราเหตุใดผู้ที่ทำให้เราเสียการผ่านเป็นพวกเจ้าเป็นพวกเจ้าหาที่ตายเองที่หลังโขดหินปรากฏเงาร่างสายหนึ่งขึ้น พร้อมกับหมัดที่ต่อยใส่ซากศพหูต้าจุยเงาร่างนั้นล้วนสั่นระริกตลอดเวลา